ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็ผมจะมาสาธิตวิธีการในการสร้างตารางสอนนะครับด้วยโปรแกรม Microsoft Excel นะครับจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องไปทำที่หัวของตารางก่อนนะครับ ตารางสอนนะครับภาคเรียนที่2ปีการศึกษา 2563 นะครับทีนี้ก็ชื่อนะครับชื่อระดับชั้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับระดับชั้นประถมปีที่ 5 ต่อไปในส่วนต่อไปก็จะเป็นคาบที่นะครับคาบที่แล้วก็วันกับเวลานะครับวันกับเวลาเนี้ยอยู่ในแถวเดียวกันเลยนะครับก็ใส่ข้อมูลนะครับคาบที่ 1คาบที่ 2คาบที่ 3คาบที่ 4คาบที่ 5คาบที่ 6คาบที่ 7คาบที่ 8ก็คาบที่ 9นะครับทีนี้เราก็มาใส่เวลานะครับสมมุติว่าคาบที่ 1เนี่ยให้ 8:30 นครับ 08.30 ถึง 09.30 คาบที่ 2 ก็ให้เป็น 09.30 ถึง 10.30 นะครับคาบที่ 3 เป็น 10.30 ถึง 11.30 นะครับคาบที่ 4คาบที่ 4 นี้นักเรียนพักนะครับพักกลางวัน รูปแบบอักษรจะเป็นอย่างไรนั้นไม่ต้องไปสนใจมันก่อนนะครับเราแค่คลิกเมาส์ให้ตรงกับเซลล์ที่เราต้องการที่จะพิมพ์แล้วก็พิมพ์ข้อความได้เลยนะครับเราไม่ต้องไปสนใจรูปแบบข้างหน้าก่อนเดี๋ยวเราก็มาจัดรูปแบบกันใหม่อีกทีนะครับ ตรงนี้เราพิมพ์ไปก่อนนะครับเพื่อจัด โครงสร้างของตารางให้เสร็จก่อนนะครับ ครับที่5ขอโทษทีนะครับเมื่อกี้เราไม่ได้พิมพ์เวลาพักให้เด็กที เวลาคาบที่4ก็เป็น 11.30 ถึง 12.30 นะครับพักกลางวัน คาบที่ 5 เข้าเรียนช่วงบ่ายก็ 12.30 ถึง 13.30 คาบที่ 6 ก็เป็น 13.30 ถึง 14.30 นะครับคาบที่ 7 ก็เป็น 14.30 ถึง 15.30 นะครับคาบที่ 8 ที่ 9 เนี่ยไม่ต้องก็ได้นะครับลบออก เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วชั้นป .5 จะ เรียนประมาณ 7 คาบนะครับประถมศึกษานะครับแต่ถ้าเป็นของระดับอื่นก็ นำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับกับวิดีโอที่ผมกำลังสอนอยู่นี้นะครับ ส่วนวันนะครับก็พิมพ์นะครับวันจันทร์ อังคาร พุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์นะครับ <coughs> ทีนี้พอเราได้โครงสร้าง หมดแล้วนะครับเราก็มาตกแต่งตารางนะครับ เริ่มจากหัวของตารางก่อนนะครับ ให้เราทำการประสานเซลล์ นะครับลากจากเซลล์แรกคลุมดำตัวอักษรนะครับ ไปจนถึงเซลล์สุดท้ายนะครับที่เป็นคาบที่ 7จากนั้นเลือกเครื่องมือประสานเซลล์และจัดกึ่งกลางนะครับ อันนี้ผมก็ได้สอนไปแล้ว ตั้งแต่คลิปต้นๆนะครับยังไงก็ไปย้อนดูนะครับ ส่วนในระดับชั้นก็เหมือนกันนะครับเราก็ทำการประสานเซลล์เหมือนกับ ของ หัวตารางนะครับ ที่ประสานเซลล์และจัดกึ่งกลาง จากนั้นเราก็ขยายเซลล์แล้วครับ ขยายเซลล์ให้พอเหมาะนะครับแล้วก็จัด ขนาดตัวอักษร นะครับให้พอเหมาะสม รูปแบบอักษรก็ตาม สุภาพนะครับ จัดรูปแบบอักษรให้อ่านง่าย ต่อไปนะครับในส่วนของคาบที่ เวลานะครับ เราก็ทำการขยายเซลล์ครับโดยการเอาเมาส์ไป วาง ที่หน้าของแถวนะครับที่หัวแถวให้เป็นลูกศรสีดำๆแล้วก็ คลิก เมาส์กลางไว้ลากนะครับลากลงมาถึงแถวสุดท้ายนะครับจากนั้นก็ปล่อยเมาส์แล้วเรานำเมาส์ไปชี้ที่หัวของตารางครั้งหนึ่งเพื่อให้เป็นลูกศร สีทึบนะครับชี้ขึ้นกับชี้ลงแล้วก็คลิกเมาส์ค้างไว้ระหว่างเซลล์นะครับแล้วก็ลาก นะครับปรับความสูงของเซลล์ ก็วางนะครับมันก็จะปรับความสูงของเซลล์ให้อัตโนมัตินะครับ จากนั้นในส่วนของ แถวนะครับ แถวเนี่ยนะเราก็ปรับเหมือนกับความสูงของเซลล์นะครับเอาเมาส์ไปชี้ ในส่วนที่เราต้องการที่จะปรับแล้วก็ลากนะครับ คลุมดำลาก จากนั้นก็เมาส์ไปชี้ให้เป็นลูกศรซ้ายขวา ระหว่างเซลล์นะครับคลิกเมาส์ค้างไว้ก็ลากไป นะครับปรับ ช่องตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นก็ตกแต่งตัวอักษรนะครับ ออกไปที่คาบที่และวันที่ก่อน ให้อยู่กึ่งกลางนะครับ เอาเมาส์ไปคลิกนะครับแล้วก็ ปรับให้อยู่กึ่งกลางนะครับเครื่องมือ จัดตรงกลางนะครับก็จะอยู่ในมุมมองอยู่ในเมนูหน้าแรกก็จัดกึ่งกลาง ก็จะ เวลาก็เหมือนกันนะครับ ลากเมาส์กลางไว้แล้วก็ไปที่เมนูจัดกึ่งกลาง นะครับ จัดกึ่งกลางมันจะมีอยู่สองกึ่งกลางนะครับก็คือกึ่งกลางของ แถวกับกึ่งกลางคอลัมน์นะครับ ตรงนี้นะครับ จุด ที่ผมที่คลิกอยู่ตรงนี้นะครับก็คือจัดกึ่งกลางของ แถวนะครับส่วนตรงนี้นะครับด้านล่างเนี่ยที่ผมชี้อยู่ตอนนี้ก็คือจัดกึ่งกลางของคอลัมน์นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็เลือกให้ถูกนะครับ จากนั้นเราก็ ปรับ ขนาดของอักษรนะครับ อังสนานิว18นะครับ เอา20น่าจะสวยกว่านะครับก็ตามตัวหนา ส่วนพื้นฐานการใช้ตัวอักษรนะครับผมก็สอนไปแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับไปย้อนดูได้นะครับ ต่อไปในส่วนของวันนะครับก็จัดเหมือนเดิมนะครับ จัดขนาด อักษร นะครับ จัดรูปแบบอักษร จัดกึ่งกลาง นะครับ จากนั้นเราก็มาลงวิชานะครับ ครับเรียนที่1สมมติได้เป็นวิชา คณิตศาสตร์นะครับ คณิตศาสตร์ เรียนที่2ภาษาไทย เรียนที่3ดนตรี พอภาคเรียนที่4นะครับพักกลางวัน เมื่อกี้ได้พิมพ์มาแล้วนะครับวิธีการจัดนะครับ เราก็นำเมาส์ไปคลิกที่ เซลล์ของวันจันทร์นะครับวันจันทร์ในคาบที่4แล้วก็คลิกเมาส์ค้างไว้ก็ลากมาให้จนถึงวันศุกร์ในคาบที่4นะครับ จากนั้นเลือกเครื่องมือประสานเซลล์และจัดกึ่งกลางนะครับ จะเห็นได้ว่าพอเราเลือกเสร็จ นะครับ ข้อความมันก็จะไปอยู่ด้านล่างวิธีการทำให้ข้อความนะครับ มัน พลิกตะแคงข้างนะครับเราก็ไปเลือกที่เครื่องมือนี้นะครับ เครื่องมือนี้ ก็คือเครื่องมือทิศทางของข้อความนะครับเราก็ ลองปรับดูนะครับ มันก็จะปรากฏตัวอย่างให้เห็นนะครับ สมมติว่าผมจะเอาอันนี้นะครับลองขยายใหญ่ ลองใช้สัก28จากนั้นเราก็ไปปรับ กึ่งกลางธรรมดาอีกนะครับ กึ่งกลางระหว่างเซลล์ นะครับ มันก็จะอยู่ เป็น แนวตะแคงนะครับ ต่อไปเราก็มาใส่ในคาบที่5ศิลปะ คาบที่6ก็จะเป็น พละ นะครับ คาบที่7จะเป็น ดนตรีแล้วคาบที่7ไม่ใช่อะไรดีนึกไม่ออกเลยครับ คาบที่7ชุมนุมนะครับชุมนุม ต่อไปวันอังคารคาบแรกนะครับ อังกฤษ นะครับ พอคาบที่2อังกฤษอีกนะครับสมมุติว่าเราจะให้เรียน2คาบ นะครับเราก็ทำการประสานเซลล์นะครับคาบ1กับคาบ2ประสานเซลล์แล้วก็ไปเครื่องมือประสานเซลล์อีกนะครับมันก็จะติดกัน2คาบเลยนะครับเป็นช่องตารางเดียวนะครับ ต่อไปก็วิชา วิทย์ นะครับ วิทยาศาสตร์ คาบที่5ก็เป็น อะไร ภาษาไทย คาบที่6ก็จะเป็นภาษาจีน คาบที่7อาจจะเป็นวิชาสังคมนะครับ เปลี่ยนหัวนิดนึงนะครับเมื่อกี้ไม่ใช่ตารางสอนนะครับโทษทีนะครับเป็นตารางเรียนนะครับวิธีการพิมพ์ก็เหมือนกันนะครับ ต่อไปเรากลับมาที่วันพุธนะครับวันพุธวิชา ศิลปะ ผมนึกชื่อวิชาไม่ออก ต่อไปวิชา อังกฤษ สื่อสาร ต่อไปจะเป็นวิชา คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ สุข นะครับ สังคม วิชาการงาน แล้วก็เอาไปลูกเสือนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ วันพฤหัสก็จะเป็นวิชา คณิตศาสตร์ คณิตเป็นเยอะหน่อยนะครับ ภาษาอังกฤษ คอม ถ้ากรณีที่มันขึ้นมาลักษณะนี้ก็คือมันจะมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเราจะใช้คำเดิมเนี่ยนะครับเราก็กด enter ได้เลยนะครับปึ้งนะครับ ไปวิชา การงานอาชีพ จะอะไรอีก อาเซียน อาเซียน แล้วก็คาบที่ 7ก็จะเป็น จิตอาสา เนี่ยต่อไปวันศุกร์ นะครับวิชา ภาษาไทย นะครับวันศุกร์ไอเรียนภาษาไทย2คาบแล้วก็ ทำการประสานเซลล์ ก็ดนตรี แล้วก็คณิตศาสตร์ ไม่แมวดีกว่าคณิตศาสตร์วันศุกร์ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ออกกำลังกาย บ่ายโมงวัน เอาเป็นเด็กออกกำลังกายบ่ายโมง 12:30 นะ <laughs> ครับโทษทีอาจจะเป็นวิชา วิทยาศาสตร์นะครับ ก็สังคม ก็ภาษาแล้วก็ออกกำลังกายนะครับ ทีนี้พอเราได้วิชาเสร็จ นะครับ เราก็ ทำการ จัดรูปแบบนะครับ จัดรูปแบบก็อย่างแรกก็ไปที่กึ่งกลางของแถวกึ่งกลางของคอลัมน์นะครับแล้วก็ รูปแบบอักษร ขนาดอักษรกับรูปแบบอักษรนะครับ นี่ก็ปรับให้มัน เมื่อกี้เท่าไหร่ ขนาดอักษร20อังสนานิวนะครับ เอา20อังสนานิวดีกว่าเนาะ ส่วนคนอื่นที่ไม่ชอบ20อังสนานิวก็เอาอย่างอื่นก็ได้นะครับ ก็ไปที่กึ่งกลาง กึ่งกลางก็2อย่าง ครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับทีนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่า มันยังไม่มีเส้นตารางใช่ไหมครับ ถึงมันมีเส้นตารางที่มากับโปรแกรม Excel ตรงนี้แต่เวลาเราปริ้นออกมันจะไม่ติดเป็นเส้นตารางให้นะครับอันนี้มันแค่ให้เราออกแบบเฉยๆนะครับทีนี้เราก็มาใส่เส้นตารางกันนะครับ วิธีการใส่เส้นตารางนะครับให้เราลากทั้งตารางเลยนะครับ คลุมดำไม่หมดทั้งตารางเลย แล้วเราก็ไปที่เครื่องมือ เส้นขอบล่างนะครับให้เราคลิกที่เส้นขอบล่างหนึ่งครั้ง จากนั้นเราก็ไปเลือกนะครับว่าเราจะเอา เส้นแบบไหนนะครับผมเลือกเส้นขอบทั้งหมด นี่ครับ ตาราง เรียนของผมก็จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคุณครูหรือว่าผู้ชมเนี่ยบอกว่ายังไม่สวยจะใส่สีก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่สีนะครับ ภาพที่ สักสีหนึ่งนะครับก็ไป ลากเลือกพื้นที่นะครับลากคลุมดำเลือกพื้นที่แล้วก็ไปที่ถังสีนะครับ ถังสี เอาสีอ่อนๆนะ สีอะไรดี สีเหลืองดีกว่าอ่อน ต่อไปวันที่กับเวลา วันกับเวลาก็เอาสักสีหนึ่งนะครับ เลือกสีที่ให้มาเป็นมาตรฐานแล้วก็จะเลือกสีเพิ่มเติมก็ได้นะครับ เวลา เลือกสีเพิ่มเติม ต่อไปนะครับแล้วก็ ทำการใส่สีแต่ละวิชานะครับ วิชาคณิต ก็ใส่สีหนึ่ง มันดูไม่ค่อยเห็นนะครับผมไม่ใส่ดีกว่า ถ้าท่านผู้ชม จะใส่ก็ลองไป ใส่ ดูเอาเองนะครับมันก็วิธีก็เหมือนกับที่ผมให้ใส่ตรงนี้นะครับเหมือนกันนะครับเป็นอันว่า เสร็จนะครับสำหรับตารางเรียน ของป.5 ภาคเรียนที่263นี้นะครับยังไงก็ ลองไป ประยุกต์ใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมี คลิปวิดีโอมาสอนท่านอีกนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์ กับหลายๆคนนะครับผมก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ